ลูกซอง power ของผมเต็มหลอดอะ
โอ้โหมันเต็มอยู่แล้วลูกซองอะ
ไม่ถ้าไม่แต่งอะไม่เต็มเว้ยแต่พอแต่งปุ๊บนี่เต็มหลอดเลยอะ
LightKira Channel
part ที่แล้วบอกเลยว่าโอ้โห
โคตรน้อง
ๆเยอะๆ
โคตรน้อง
ๆน้องๆเต็มไปหมดเลย
น้องๆทั้งนั้นเลยครับ
มาถึงก็น่ากลัวเลย
แต่
กลับมาที่นี่ด็อกเตอร์
ก็ยังชุดเดิมนะ
โอ้โหลมแรงจัด
Pistol skill
ด็อกเตอร์ก็ยังอยู่กับเราเลยเนี่ย
ด็อกเตอร์โคตรเอา
มันจะอยู่กับเราจนกว่าชีวิตมันจะหาไม่
เราทำไมเราไม่ซ่อมรถถังแล้วก็ขับไปวะ
So we're searching corpses and uniforms.
หาคีย์การ์ดคีย์การ์ด
หาของก่อน
เราต้องหาคีย์การ์ด
ระวังระวังไม้ระวังไม้
Watch for mines.
เอ้า
I got nothing here.
ไม้เรายิงไม่ได้เหรอ
พี่จบคอนเทนเนอร์บอกผมนะ
โอ้โห
ผมมี C4
ลองไม้
เจ็บป่ะเจ็บป่ะโดนไม้เจ็บป่ะ
เจ็บเจ็บเหี้ยเลยอ่ะเกือบครึ่งหลอดอ่ะ
โอ้ดูดิเฮ้ยหมีโหดขึ้นเยอะเลย
เดาด้วย
เดี๋ยวคอนเทนเนอร์บอกผมนะพี่หรือประตูนะผมจะเปิดเอาของให้
โอเคได้เลยลุง
ผมมี C4 อยู่
ระวังด็อกเตอร์ด้วยนะหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าโอ้
เข้าไปในนั้นยังไงวะพี่
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
กลับไปมึง
กูว่านะกูหิวแล้วมาถึงยังไม่ได้ทำอะไรเลยเยอะ
ตัวโดดตัวโดด
Got the key card.
ได้คีย์การ์ดแล้วพี่
กูเดินแบบก็ระวัง
ได้คีย์การ์ดเหรอลุง
ตัวนี้เดินแบบอย่างระวังเลย
โอ้แล้วมองยากด้วยไปไหนต่อทีนี้น้อง
ๆเฮ้ยน้องๆครับทางนี้มีนะครับ
protect ด็อกเตอร์ให้ด็อกเตอร์ไปไปด็อกเตอร์
ระเบิดตู้ม
อย่าพากูเหยียบไม้ก็พอด็อกเตอร์
แม่งพาเหยียบ C4 ตายจบเลยนะยกเตะ
ไปน้องๆน้องๆวิ่งวิ่ง
กระสุน
ไม่มีปืนให้เลยเหรอ
ข้างหลังมีกล่องว่ะ
มีป่ะพี่คอนเทนเนอร์
โอ้โหกล่อง
แม่งปืนพก
ปืนพี่อะไร
มันต้องหาวิธีเปิดอ่ะเปิดบังเกอร์เนี่ยมันล็อกจากอีกฝั่ง
ผมนี่ไงพี่ C4
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
ผมเองพี่
ขนาดอย่างนั้นเลยเหรอลุง
ได้มันมีให้เก็บมันมีให้เก็บ
นั่นแหละพี่เรียบร้อยว่ะ
มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ
Go
ไปเร็ว
Let's go
ป้อมปืนป้อมปืน
ป้อมปืน
MP5
Screamer down.
โอ้ MP5 แม่งอย่างดีเลย
เอากูจ่ายแย่งปืนกูอีกแล้วกูตัดแต่งมา
ปืน พี่ตัวใหญ่พี่ผมโดนต้องการคนช่วย
ลุง ช่วยลุงผมช่วยลุงผมช่วยลุง
แป๊บนึงแป๊บนึงลุง
ช่วยลุงลุงลุงแข่งไว้
เยอะ
โอ้
ไอ้เหี้ย
แม่งโคตรถึก
ผมนึกถึง Resident Evil 5 เลยตรงนี้จริงๆ หมายถึงเกมนะ มันบอกว่าให้เราอยู่ตรงนี้จนกว่าด็อกเตอร์ เอาด็อกเตอร์ต้องการคีย์การ์ดอ่ะ
อยู่กับผมอยู่ผม ไปผมได้มาแล้วผมไปหาเจอ โอเคถ้าไม่มีกระสุนให้กูขนาดนี้แล้วก็กูก็เล่นดิวะ
อ่ะมันบอกว่าให้เราเตรียมตัว โอ้โหไอ้เหี้ย สัญญาณแจ้งเตือนดังว่ะ
โอ้โหเจ้าของดีพี่
ไอ้เหี้ยด็อกเตอร์มันบอกมันมือลั่นมันทำสัญญาณนะ
ไอเด็กเหี้ยไอ้ด็อกเตอร์ไอ้สัตว์
เฮ้ยมีคนกันหลังให้ผมไหม
พี่ผมมีนี่พี่
โอเค
นี่ ดักแล้วเว้ย
โอ้ แจ็คพอต
แม่เจ้าโว้ย
ไอ้มันมา ไม่เคยจะกลัวหรอก
ผมมีของฝากพวกมันพี่
อ้วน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 
ไปจ้า
โอ้ย
หูวิ่งไปชั่วขณะแต่ก็ได้อยู่ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าให้มันมาดิวะ
พี่แก๊ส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 
แก๊ส
อย่าอยู่นอกอย่าอยู่ห่างเพื่อนอย่าอยู่ห่างเพื่อนถอยเข้ามาแล้วโอ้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 
โอ้ สงสัยจะต้องฮิวก่อนแล้วอ่ะจังหวะนี้
แป๊บนึง
มันเอาเยอะเขาว่าจริงไอ้เกมนี้
แป๊บนึง
โอ้โห เอาไปกินเลยจังหวะนี้ น้อง มีแต่ระเบิด ดำกันไปข้างแล้วเพื่อนเลย เอาไปกิน เข้าไปเยอะ นั่นแหละ นั่นแหละถอยห่างไปนิดนิดนั่นแหละ อย่าได้ลุกอย่าได้ลุก
สวย
โอ้เปลี่ยนลูกปืนเร็วมากเลยอ่ะ
Let's go.
Let's go.
โอ้โห
Let's freaking
ไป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 พี่เปิดแล้วเปิดแล้วด็อกเตอร์เปิดแล้วพี่
ด็อกเตอร์เปิดแล้วไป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  SMB SMB รวมตัวรวมตัว
เออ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 
โอ้โห ด็อกเตอร์บอกว่ากำลังปิดประตูอยู่
ไอ้เย็นพี่บ๊อบ
พี่บ๊อบพี่ ด็อกเตอร์โดนด็อกเตอร์โดนด็อกเตอร์โดน บ๊อบ บ๊อบ
ฟังนะ ฟังนะ
อะไร
พอมันกด ฟันปุ๊บอะ ดูนะจ๊ะ
เออ
ดูนะ
ไหนวะ
พี่ใหญ่พี่อ้วนมาพี่อ้วนปิดมาพี่อ้วนปิดมา
เอาไอ้พวก
ไอ้บ๊อบแม่งสุดจัดจริงๆว่ะ
จ้าคุณดูนะ
อ่ะดู
ถ้ามันฟันปุ๊บอ่ะ ถ้าซอมบี้อยู่อ่ะมันจะวิ่งเข้าไป
เออใช่
ผมอ่ะ
ใช่
เออแล้วมันเบรกไม่ได้ไง
เอาอีกละ
แอม
พี่ข้างหลังมีของมีกลางแสงข้างแสงพี่ข้างหลังข้างแสง
โอ้โหมีครั้งแสงเมื่อไหร่เนี่ย
มันบอกว่าให้เราไป
จ้าจ้าจ้า
เปิดเครื่องปั่นไฟ
หน้าไม้หน้าไม้เพื่อนหน้าไม้
หน้าไม้เหรอไหนไหนไหน
ข้างหลังข้างหลัง
ผมก็จะถามว่าได้กี่ใครเอาฮิวผมไม่ อ๋อพี่ต้องเติมยาเลยพี่
ลุงถ้าลุงไม่
เออผมลืมเห็นผมลืมเห็นลืมเห็น
ถ้าลุงไม่ให้เนี่ย ผมจะตายทันทีเลย
พี่ข้างหลังมาแล้วพี่เต็มเลยพี่
ไป ด็อกเตอร์โอ้โห
ไอ้เหี้ยด็อก ไอ้สัส
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
ชื่อจริง
ผมชื่อด็อก
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไปเปิดเครื่องปั่นไฟกันเพื่อนเพื่อน
ด็อกเตอร์ล็อกห้องแล้วว่ะ
โอ้ไอสัตว์
ทำ quest พี่ทำ
กันด็อกเตอร์ด้วยนะเดี๋ยวผมเดิน
quest
quest ให้
ด็อกเตอร์เข้าไปห้อง safe เออปลอดภัยแล้วพี่เขาปลอดภัยแล้ว
แน่ใจนะ
ใช่ใช่มันเป็นห้องปิดตายเลยดิแกผมไปดูแล้ว
เป็นไงเพื่อนมีลูกซองอะไรให้
เปิดละเครื่องปั่นไฟ
โบ๊ะว่ะ
rocket launcher
เจอนี่ว่ะ
sniper ขอ
เอ้า
เอาลุง
ผมถือมันแล้วเกิด
นี่มันปืนนี่มัน combo ในฝันของผมเลย
เฮ้ย มันไม่กันมันไม่กันมันไม่กันเพื่อน
ก็มาดิวะไอสัตว์ เออ ไม่เคยจะกลัวหรอก
เฮ้ยกันให้ผมหน่อยเอาไฟฟ้าเลย
โอเคติดไฟฟ้า ถือว่ามีกลิ่น
ข้างหลังมาข้างหลังมา
ถือว่ามีกลิ่นถือว่ามีกลิ่น
ถือว่ามีกลิ่นแต่เข้าไปอย่างนั้นถือว่ามี
ถือว่ามีกลิ่น
เข้าไปอย่างนั้นถือว่ามี
แก๊ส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 
เข้าไปเมื่อกี้นี่ไม่มีกลิ่นเลยนะ
กระสุนเบิดกระสุนเบิดกระสุนเบิดเติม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 
หมดยัง
MG ลูก
ยังไม่หมดหรอก
ซ้ายที่ทางซ้ายทางซ้ายกันทางซ้ายพี่กันทางซ้ายก็ปีมาแล้ว ใครมีระเบิดพี่ต้องการระเบิด
มีครับมีครับ
เออ
ถึงที่เลยครับ ระเบิดถึงที่ครับผม
ลุงถ้ามีระเบิดก่อน โยนไปไกลๆเนี่ย
กันให้ผมหน่อยกันให้ผมหน่อยกันให้ผมหน่อย
กันอยู่กันอยู่
เออ
ถือว่ามีกลิ่น
เออ
ถือว่ามีกลิ่น
ผมหน่อยกันผมหน่อย มาดิมาดิมาดิ
ถือว่ามีกลิ่น
กันอยู่เพื่อนกันอยู่
เออเออลงกัน
เดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ น้อง
น้องครับ
เดินทางต่อพี่เดินทางต่อเดินทางต่อก่อน
ฝั่งไหนฝั่งไหนที่นี่ฝั่งไหน
ๆเข้าไปในพัดลม
ข้างในพัดลมพี่ข้างในพัดลม
มันบอกให้เรา assembly เข้ามา
โอเคโอเคโอเค
ต่อหรอต่อ
มาไอคนมีกึด
ไอ้น้องๆครับ น้องๆครับ
โอ้
น้องๆครับ
Get the fan going. Flip the switch.
It's on.
แล้วอยู่ในห้องนี้คือทำอะไรครับน้อง
เปิดพี่
ผมว่าให้มันวิ่งเข้ามาแล้วก็เจ็บตายนั่นไง
อ๋อมันโดนพัดลมมันโดนพัดลมตัด
เฮ้ยแต่มีลูกซองแอ็กเดาสองกัน
ไหน
ฮิวก่อนเลย
เฮ้ย
จ้า
อยู่ข้างล่างเหรอ
เอ้า
มันโดนผม
เอ้า
ผมก็ว่าผมเดินป่าผมเดินไม่ได้
ไหนเพื่อนลูกซองอยู่ไหนวะเพื่อน
ไอ้เหี้ยใครมียาใครมียาขอฮิวผมหน่อย
มีนาวิ
มียาไหมมียาไหมผมขอยา
ไปน้องๆครับน้องครับน้องครับน้องครับตัวอะไรไหมครับน้อง
Network is solid. It's going to work. We cover the doc. Get him some time.
น้องครับ
I can't do it alone.
Okay, well, what do we have to do?
We've got to power up the array.
กัน
Trigger up the startup on the console downstairs.
ผมจะกระโดดไปข้างล่างโดยไม่คิดหน้าคิดหลังใด
พี่ยาพี่ยาพี่
ใจเย็นใจเย็น
จ้าจ้า
เก็บไว้ลุงเก็บไว้
โอเคโอเค
Done.
น้องๆครับ
ๆแล้วไงต่อทีเนี้ย
50 cows ready for action.
ระเบิดนะมีระเบิดนะมีระเบิดนะอยู่ข้างบน
ให้กูมาทำอะไรโง่ๆแบบนี้ ใครมันเป็นคนคิดว่าพวกเราต้องมาทำ quest อะไรอย่างนี้วะ
เราเป็นลูกเสือ
Protect the dock.
เขาไม่จับมือ
Protect
ลุงเอามาฮิวให้ผมเลยได้ไหม
ได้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 ผมกำลังไป
ตามซ้ายเข้า
จ้าเอาจ้าไปไหนแล้วกำลังฮิวจ้าจ้าตรงด็อกเตอร์มาจ้าจ้าด็อกเตอร์โดน
ไหนด็อกเตอร์ไหน
ด็อกเตอร์โดน ไม่ยากถ้าเรามีไม้ไม่ยาก
จ้าหลังมา
โอ้โห
ไม่ไหวแล้วโว้ยสี่โฟแม่ง
ด็อกเตอร์ดีกว่าผมว่า
ใช่พี่
เดี๋ยวผมอยู่ด็อกเตอร์เลย
เดี๋ยวผมฮิวพี่ก่อน
เอาเลยเอาเลยสามคนไหวปะสามคนคิดว่าไหวปะ
ผมเอาอยู่ผมเอาอยู่ผมเอาอยู่
พี่อยู่
ผมไหวผมไหว
จะอยู่กับด็อกเตอร์ ถ้ายิ่งช้า quest เราก็จะยิ่งช้าเหมือนกัน
ด็อกเตอร์มาพี่เดี๋ยวผมเอา C4 ไปวางต่อให้
เราต้องช่วยด็อกเตอร์ด้วยว่ะคราวนี้ด็อกเตอร์มันไม่ลุกเองแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยมือลั่น
เจ็บ
<laughs> เดี๋ยวตัวใหญ่พี่ลองเนี่ย
ช่วยด้วยโอ้โหยังแค่สบาย
มาเลยมาแล้วมาแล้วพี่ สวย
สามคนไหวนะไม่ไหวเรียกนะ
ข้างล่างคืออะไรเดี๋ยวผมไปเปิดก่อน โอเคต้องไปเปิดคอมข้างล่างด้วยผมต้องทำคอมสองเครื่องสวย ขึ้นไงวะไอ้เหี้ย โอ้โอมีของดีนี่หว่า
Game time, baby.
ด็อกเตอร์เอาเลยด็อก ใครมี C4 วางได้บ้าง พวกไม้พวกอะไรอ่ะวางตรงเนี้ย
ตรงไหนตรงไหน
ตรงประตูผมเนี่ยที่ผม
มาได้ได้ได้เดี๋ยววางให้
เออเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
วางปุ๊บได้ใช้พับเลยทันที ถือว่าดี
เฮ้ยแตมเข้าแตม
มาแล้ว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 
โอ้ยเหี้ย
เหี้ยด็อกเตอร์เนี่ยมันก็ขยันจริง
กันให้ผมหน่อยโอ้
จดเตี้ยวไหวไหม
กันให้ผมหน่อยไม่ ผมติดป้อมปืนอยู่มากันให้ผมก่อนข้างหลัง
ไอ้เชี่ยเอ้ยได้ เอาเลยเอาเลย
มาแล้ว
เอาเลยเอาเลยบ๊อบ
เร็วผมต้องไปกดป้อมปืน
โอ้โหด็อกเตอร์เสน่ห์จับจังวะไอ้เหี้ย
จากการหลังให้ผมนะ
กันอยู่เอาเลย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 ไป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 
ไปผมไหม ตาม
เดี๋ยวด็อกเตอร์เร็วด็อกเตอร์เร็ว
การหลังให้คุณอยู่
โอเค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 
ไม่ได้โอ้ผม
ด็อกเตอร์ต้องรีบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่คุณมีผมคุณมีผม
สวยพี่สวย
ผม
โอเคเดี๋ยวผมไปทำต่อล่างให้
ผมยาวอยู่
กดแล้วจ้า
เฮ้ยช่วยด้วย
ตัวบุกมาได้ได้ได้สวยสวย
หูฟังดิ
Reloading. Done.
โอเค
It's working. I've authorized the key I can use.
ไปกับด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ตามด็อกเตอร์ไปฮะ
Get to the roof and
ไปไหนอีกด็อกเตอร์
มันบอกให้เราไปที่ roof ข้างบนข้างบนชั้นบน
ผมขอเอา C4 ก่อนเดี๋ยวตามไป กระสุนเพิ่มกระสุนได้ใครกระสุนจะหมดเลยเพิ่มนะ
assembly
เห็นเร็วๆดิด็อกเตอร์
เสียงมาข้างหลังแล้วตะกี้เสียง
โอ้ข้างบนข้างบนที่โล่งเลยนะ
โอ้บอกเลยนะว่าโล่งโจ้ง
โอเค let's go ด็อกเตอร์
M79 M79 มาเก็บหน่อย M79
มีกระเป๋ายากระเป๋ายา
ไหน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 อยู่ไหน
อยู่กับผมอยู่กับผม
ให้จดเตียวดีกว่า
ของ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 
ของของของ
จดเตียวเจ็บกว่า
ตั้งให้นี่ก่อน
ของตั้งของตั้ง
ปั๊บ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 
จดเตียวมาเดี๋ยวผมฮิวให้
มาแล้ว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 
จ่าครับผมหน่อย
Need more ammo.
จ่าครับผมหน่อย
ได้ได้ได้
แล้ว
โอเคผมฮิวให้นะ
แต่ขึ้นไปเอา M79 หน่อย
ผมมีแล้วผมมีแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยคุณอยู่บนป้อมปืน
ตั้งเพื่อน
We need evac. Please respond.
M79 ที่ตั้งที่ตั้งเพื่อน
เดี๋ยวผมต้องไปกดก่อน
ตั้งอย่างตั้งอย่างเพื่อนตั้งอย่าง
หาที่ตั้งก่อน
See, God damn it, Phoenix, we need evac.
เราเจอกันด็อกเตอร์
Alpha, I read you.
ป๊อปมีเลือดไหมน่ะ
ไม่มีไม่มี
มามามาเดี๋ยวฮิวให้
เอ้าแล้วเมื่อกี้นึกว่าฮิวแล้ว
Alpha, I am inbound.
ใครเลือดน้อยผมมีฮิวให้อีกนะ
เออฮิวฮิวผมฮิวผม
โอเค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 ฮิวต่อให้
ไหนลุง
โอ้โหแล้วมันก็ตั้งใกล้ใกล้กันเหลือเกิน
You'll save my life.
จ่าครับผมหน่อยนะ
ได้ได้ได้ผมดู
ตาเนี้ยผมบอกเลยว่าสะใจมาก
โอเค
ให้มันมา
โอเค
They're
ผมจะเชื่อคุณ
บอกเลยให้มันมาผมบอกเลยมันไม่
ถือว่ามี
มาแล้ว
มาเด็
ถือว่าไม่เกิน
มาเด็มาเด็ตั้มอยู่นี่เว้ย
ถือว่าไม่เกิน
มึงไม่ได้ขึ้นมาหรอกเออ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 
We got Zeke on the other flank.
เฮ้ยค่ากระสุนบนเติมตรงไหนวะ
อะไรอะไรนี่บอกแล้วไม่ได้เข้ามาหรอก เสียงอะไรอ่ะ
กดปุ่มพัดลมหน่อยกดปุ่มพัดลมหน่อย
เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้
กดปุ่มพัดลมหน่อยนะตรงนั้นน่ะเออจ้ากดหน่อย
โอเค
โอเคสวย
โอ้ยโอ้ยพวก นี่เกือบพลาดพวกมึงเลยสัตว์
โอ้
โอ้โหพี่ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายพี่ฝั่งซ้ายอื้อเลยพี่ฝั่งซ้ายอื้อเลยพี่
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ผมช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่
ไม่เป็นไรผมมีหน้าไม้
โอ้สีโฟไป
บ๊อบไม่ต้องมาไม่ต้องมาสามคนเอาอยู่
Watch your aim.
เก็บความสุขไว้
เดี๋ยวไม่ไหวจะบอกไม่ไหวจะบอก
ได้ได้ได้ จ้ามากด M79 หน่อยมากด M79 หน่อยลูกระเบิดลูกระเบิด
ผมมีไหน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 
ตรงนี้ตรงข้างผมตรงข้างผม
โอเค
โอเคสวย
ไม่ต้อง
โอ้โห
บอกเลยหน้าไม้ก็พอ
โอ้โห
Switch sides.
กระสุนหมดผมต้องกลับไปกระสุนก่อนกระสุนผมหมดต้องกลับตาม
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ไหนทางไหนไม่ไหว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย
ให้เก็บไอ้พวกตัวที่มันออกมาพอละ เติมตุ่นได้เติมตุ่นได้
โอ้ my god
ต้องให้เปิดพัดลมแป๊บนึง
โอเค
โอ้ my god
ถือว่ามีกลิ่น
ทางซ้ายอีกอื้อหนึ่งพี่
ทางซ้าย
ทางซ้ายอีกอื้อหนึ่งเลยครับ
M79 มี5นัดเอาไว้เคลียร์ซอมบี้ที่มันไม่ไหว ครับขันจริงๆผมถึงจะใช้นะ
ได้
ฮะ
เติมลูกกระสุนที่ไหน
ซ้าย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 เนี่ยเนี่ยตรงนี้
ซ้ายไปอีกแล้วซ้ายไปอีกแล้ว ก็เข้ามาดิครับ
บ๊อบบ๊อบบ๊อบ
ก็เข้ามาดิครับ
โอเค
ก็เข้ามาดิครับ
ตอนนี้วางไม้ไว้เต็มเลย
เข้ามาดิครับ ก็เข้ามาดิครับ
เอาเว้ย
โอเคอีก6วิ
defense แป๊บเดียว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 
มันจะจบแค่นี้ไหมวะ มาขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
ไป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 กระสุนก่อนพี่แป๊บนึง ไปละไป
มาแล้ว
ตัวโดดตัวโดดตัวโดด
Get us out of this hellhole.
เอ้ย
โอ้ยครับ
โอ้
How long do you need?
เฮ้ยแต่ด่านนี้ก็ไม่ได้ค่อยยากเท่าไหร่นะ
ผมว่าไอ้ chapter 2อะยากกว่าอีก
เออยากกว่า
ซ่อมรถอะ
โอ้ตานี้ผมไม่ได้ใช้ลูกซองเลย ลูกซองที่ใฝ่ฝัน
โอเคฮะอย่าลืมกด Subscribe และแชร์ด้วยครับผมยังไงก็ผมสตีฟล็อกแปดและทีมงานของกับลาไปเพียงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
LightKira นำ Slayer ผมว่ะโอเค
เฮ้ยเอาเรื่องปะเฮ้ยเค LightKira วันนี้ติด top จังวะ